สวัสดีครับ ผมพีท V Group Honda วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการดูแลรักษารถยนต์เบื้องต้น จะเป็นอย่างไร เชิญไปชมได้เลยครับ หนึ่ง กระปุกน้ำมันเบรกควรตรวจสอบเดือนละหนึ่งครั้ง ให้อยู่ระหว่างขีดบนหรือขีดล่าง สอง ถังพักน้ำฉีดกระจก ควรตรวจสอบเดือนละหนึ่งครั้ง หรือก่อนเดินทางไกล และในช่วงหน้าฝน สามารถผสมน้ำเปล่า หรือแชมพูอ่อนๆเติมลงไปได้นะครับ สาม วิธีการตรวจเช็คน้ำมันเครื่อง ควรเช็คเดือนละหนึ่งครั้ง โดยวิธีการดึงก้านวัดขึ้นมาหนึ่งครั้ง เพื่อเช็คทำความสะอาด และเสียบกลับไป ดึงขึ้นมาอีกหนึ่งครั้ง เพื่อดูระดับน้ำมันเครื่อง ให้อยู่ในระหว่างขีดบนกับขีดล่าง น้ำมันเครื่องควรเปลี่ยนถ่ายทุกๆหกเดือน หรือ หนึ่งหมื่น กิโล สำหรับเครื่องยนต์เทอร์โบ ควรสังเกตได้จากไฟรูปประแจเตือนโชว์ที่หน้าปัดนะครับ สี่ น้ำยาหม้อน้ำควรตรวจสอบเดือนละหนึ่งครั้ง ให้อยู่ในระหว่างขีดบนกับขีดล่าง คำแนะนำนะครับ ไม่ควรเปิดฝาน้ำยาหม้อน้ำในขณะเครื่องยนต์ร้อน อาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ ห้า ควรตรวจสอบแบตทุกๆหกเดือนด้วยนะครับ หมั่นดูแลรักษารถยนต์เป็นประจำด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ